ตัวเพรียง ในก้อนไม้ ในขอนไม้ ขอนไม้มันก็เป็นก้อนนะ ถามว่าเราคนอิสลามกินได้ไหม ตัวเพรียง คนที่อยู่ชายเลนี้โดยทั่วไปเขาจะรู้จักนะ มันยาว ลักษณะของมันนั่นแหละ เหมือนกับสะดือเด็กเลย ลักษณะของมันแต่หัวมันแข็งนะ มันจะอยู่ในขอนไม้ ทีนี้แต่ขอนไม้ที่มันอยู่ จะต้องเป็นขอนไม้ที่อยู่ริมหาด ริมหาดริมคลอง หมายถึงพอเวลาน้ำขึ้นมันถึง เวลาน้ำลดมันก็จะนั่งตั้งเด่งอยู่ตรงนี้แต่ก็จะมีน้ำอยู่ในขอนไม้นะ แต่ถ้าขอนไม้แห้งผาดอยู่บนบกอย่างนี้ มันไม่มี ไม่มี มันจะอยู่ในขอนไม้ในลักษณะอย่างนั้น เมื่อมันอยู่ในลักษณะอย่างนั้นนั่นแหละอุลามะเขาคีลาฟ บางอุลามะว่ากินได้บางอุลามะว่ากินไม่ได้ เหมือนปูดำเลยมันจะมีคีลาฟ แต่ถ้ามันอยู่ในขอนไม้ แห้งอย่างกันนอนทั่วไปนั้นมันฮารามอยู่แล้ว <laughs> นอนมันฮารามแล้ว แต่เพรียงนี่มันไม่ใช่นอนนะครับ แต่ลักษณะมันอาจจะคล้ายแต่มันยาวนะมันไม่ได้ยาวเหมือนนอนนะ แต่ที่สำคัญก็คือขอนไม้นั้นมีน้ำอยู่ข้างใน ขอนไม้แห้งๆไม่มีน้ำมันไม่มีหรอก ถ้าพี่น้องไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปสอบถามคนที่อยู่ชายทะเล ว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า จริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ที่ผมพูดได้เพราะผมก็เป็นบ้านผมก็อยู่ใกล้ทะเลผมก็เลยรู้ <laughs> เข้าใจนะครับ ก็จำนวนไม่น้อยที่เขากินกันเขาทำ น้ำจิ้มแซ่บเนี่ย กินได้แรง ถ้ากินเนี่ยแสดงว่าถ้ากินวันนี้คืนนี้เนี่ย นอนไม่ใส่เสื้อเลยร้อน คนโบราณจะเรียกว่ายาโดบ <laughs> คนโบราณพูดนะ เราก็ไม่รู้มันจะเป็นยาโดบยาอะไรที่แน่ๆพอกินแล้วมันอิ่มเท่านั้นแหละ เลยจะมีคีลาฟอุลามะนะ แต่ก็เมื่อมีคีลาฟก็แล้วแต่เขาแหละจะกินไม่กินนะ ที่เราจะต้องห้ามสิ่งนั้นอิจมะฮารามอันนั้นเราห้าม กินเหล้ากินเบียร์กินดอกเบี้ยกินเงินการพนัน เราต้องห้ามมาเพราะอิจมะฮาราม ส่วนตัวเพียงนั้นก็คือลักษณะที่ผมพูดอย่างนี้แหละ ที่ผมพูดเมื่อกี้แหละ มันอยู่ในคอนไม้ก็จริงแต่คอนไม้นั้น มีน้ำถ้าคอนไม้ไม่มีน้ำมันจะไม่อยู่ ปูดำมันอยู่ในรูแห้งพาดมันหาอยู่ไหมในรูนั้นนะมีน้ำ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าปูม้าจะไม่อยู่ในรูลักษณะริมคลองอย่างนั้นริมเลอย่างนั้นริมปาปังกาอย่างนั้นดูมันจะอยู่ในทะเลโดยตรงนั่นปูม้า เลยปูม้านั่นนะ ไม่ได้คีลาฟอุลามะและปูดำนั้นมีคีลาฟ นะ ทีนี้ชัดเจนนะครับนั่นคือตัวเพรียงเขาเรียก